วันนี้มาอยู่กับช่องวาวา ซากุระ Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ทำในเกมซากุระกันนะคะ วันนี้เราจะมาสอนใส่ ID แล้วก็สอนให้ แจกบ้านนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งไปโหลดเกมมาใหม่นะคะเราเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะ มีคนถามว่า ไม่เสียดายเหรอคะบ้านที่สร้างไป ไม่เสียดายค่ะ เพราะว่าเราใส่ ID ไว้เรา save ID ไว้แล้วนะคะ
โบตาโบจีโบยาตัวนาโบโบโบยา
นะคะ เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย เว้น้ำมันหก น้ำมันหก โอเคนะคะ
จึง
น้ำมันหกนะคะ อันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ ขีดสามขีดตรงนี้นะคะ กดเข้าไป มันไปเป็นอย่างเงี้ยขาวจั๊วเลย แล้วก็ให้เรากดเข้า พอกดเข้าไปที่ขีดสามขีดนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะ ต่อไปนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่ชาละ edit นะคะ โอ้โห กดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ กด ไปตรงนี้เลย กดไปเลย กดไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้เรากดไปตรงที่ ให้เรากดไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ให้เรากดเข้าไปที่อันนี้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็ต้อง กดอันนี้นะคะ กดไปเลย แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อช่องเรานะคะ ชื่อช่อง วาวา ซากุระ Channel นะคะ ต่อไปนะคะเราก็พิมพ์เลขเลยนะคะ เอาเลขอะไรก็ได้นะที่ทุกคนชอบ พอเราเอา ถ้าเราจะเอานี้นะคะ ถ้าเราจะเอานี้เราก็กดตกลงเลยนะคะ ตกลง ตกลงแล้วนะคะ ตกลง ต่อไปต้องกดโอเคเลยนะคะ ต้องมีคนมีเน็ตนะคะ ถึงจะทำได้ นี่ พออย่างนั้นนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะ บ้านหายไปหมดเลยอ่ะ โอ้ เสียดายมาก ต้องไปสร้างใหม่เลย นะ ตอนแรกพูดไม่เสียดาย แต่ตอนนี้เสียดายอะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้คือแจกบ้านนะ เรายังไม่มีนะคะ อันนี้คือใส่ ID นะ นะ เราก็ยังไม่มีนะคะนี่ นี่นะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครเพิ่งไปโหลดเกมมาแล้วใครยังไม่มีนะคะ ก็ลองไปทำดูกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่องวาวา ซากุระ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ